สวัสดีครับ ผมสมพรนาโนวอเตอร์เทคนะครับ วันนี้เป็นคลิปสำคัญสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของตู้น้ำดื่มนาโนหยอดเหรียญนะครับ ก่อนที่เข้าไปดูฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าถึงเวลาที่เราต้องล้างไส้กรองของเราแล้วนะครับ สิ่งที่คอยเตือนเรา2อย่างเป็นตัวบอกว่าเราจะต้องล้างไส้กรองของเรา อันที่1ก็คือไฟแดงของตู้น้ำของเราโชว์เป็นสีแดงบ่อยขึ้น นี่ก็เป็นสิ่งเตือนอันที่1นะครับ และสิ่งที่เตือนอันที่2คือเมื่อไฟแดงโชว์นะครับ เราก็ต้องเปิดตู้น้ำของเรามาดูว่าน้ำในถังของเราเหลือน้อยแล้ว ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์2อย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่เตือนเราว่าถึงเวลาต้องล้างไส้กรองของเราแล้วนะครับ และไส้กรองที่เราจะต้องเอามาล้างนั่นคือไส้กรองตัวที่4ของตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญของเรานะครับ โดยนับจากน้ำเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับไส้ที่ต้องถอดมาล้างทำความสะอาดนะครับ เมื่อไฟแดงโชว์และน้ำในถังเหลือน้อยก็คือ 1 2 3 4 คือไส้ตัวที่4นะครับ เราก็จะทำการถอดนะครับ แล้วนำเอาไส้เซรามิกตัวนี้นะครับ ไปทำการล้างครับขัดน้ำแล้วขัดกับสกอตไบรท์ให้สะอาด จากนั้นจึงนำกลับเข้ามาวางไว้ใส่เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เรานำเอาไส้เซรามิกตัวที่4นะครับมาถอดล้างทำความสะอาดกับน้ำโดยขัดกับสกอตไบรท์เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าน้ำก็จะไหลเข้าตู้ได้เร็วขึ้น หลังจากนั้นอีก1ชั่วโมงไฟสีแดงก็จะกลายเป็นไฟสีเขียว แล้วตู้เราก็จะสามารถใช้งานได้อย่างปกตินะครับนั้นนี่เป็นขั้นตอนในการสังเกตง่ายๆว่าถึงเวลาเราล้างไส้กรองตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญของเราแล้วหรือยังนะครับ สวัสดีครับ